ครับผมเกษตรแดนใต้ วันนี้วัน ปีใหม่นะครับ วันที่ 1 มกรา นำมาฝากกันนะครับ พอดีเนื่องด้วยว่า วัดมา จะไปเที่ยววัดถ้ำภูเขาทองนะครับ แต่เนื่องด้วยว่ารถขึ้นไม่ไหวนะครับ เขาชันมากนะครับ นี่ก็ ไหนๆมาถึงแล้วก็เก็บภาพมาฝากนะครับ เขานี้ ชันมากนะครับ ถ้าผมขับรถยนต์มาผมยังขาสั่นนะครับ เพราะว่าถึงยอดเขาด้านบนนะครับ ก็ เขาก็ทำการส่งน้ำขึ้นไปนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะใช้ปั๊มอะไรนะครับ ไม่ได้ไปขอเขาดูนะครับ สวนทุเรียนบนเขา เขาปลูกทุเรียน น่าจะเป็นมูซันคิงหรือว่าโอชีนี่ครับ สวยมากนะครับ วิวสวยนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ ไปถึงนู่นเลยนะครับ ส่วนฝั่งที่ว่าขาวๆนี่จะเป็น ต้นยางนะครับ เนื่องจากว่า ไม่มีใบยางก็เลยดูเป็นต้นขาวๆ ทางขึ้นมาโอ้สุดชันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรพาลูกๆมาเที่ยว มาอาบแดดนะครับ
โอ้ยร้อน
ร้อนก็ไปหลบข้างๆไป สิ่งที่น่าทึ่งนะครับ เขาส่งน้ำจาก ข้างล่างเลยนะครับ ความไกลมีน่าจะมี ส่งน้ำขึ้นไปถึงบนยอดเขานะครับ ผมว่าน่าจะมี500 เมตรนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เห็นเครื่องปั๊มเขาเหมือนกัน การเดินท่อน้ำของเขาก็ปล่อยลอยเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ฝังลงดินนะครับ การฝังลงดินนี้กับ ปล่อยลอยมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ การฝังลงดินนี้สมมติว่าถ้าว่าต้นทุเรียนเราโตขึ้นมากๆนะครับ รากของทุเรียนเขาก็จะบีบท่อนะครับ บีบท่อให้เล็กให้แฟบให้แตกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องทำการรื้อใหม่ ถ้าว่าต้นทุเรียนใหญ่ แต่ถ้าว่าการฝังลอยนี่ การทำหญ้าก็ตัดหญ้าก็จะลำบากครับ แต่ว่ามีข้อดีตรงที่ว่ารากเขาไม่สามารถบีบได้นะ เนี่ยถึงด้านบนเลยนะครับ แต่เวลาการทำหญ้าก็ต้องระวังนะครับ เผลอนิดเดียวไม่ได้ครับเผลอนิดเดียวก็ท่อแตกนะครับได้ซ่อมท่อกัน
เห็นแล้ว ตังแน่เลย
เนี่ยครับคุณผู้ชม เขาก็เดินท่อลอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับท่อขนาด2 นิ้วนะครับ ส่งน้ำขึ้นไปบนยอดนะครับ จากที่ผมยืนขึ้นไปด้านบนก็น่าจะมี300 เมตรได้ครับ ครับ400 เมตรถ้าตีนเขาด้านล่างนะครับ นู่นแหละครับ500 เมตรต่ำๆ ฝั่งด้านหน้านี่ก็เป็นทุเรียนหมดนะครับ ที่เห็นเป็นป่ากล้วยป่ากล้วยอยู่เนี่ยเป็นต้นทุเรียนนะครับส่วน ซีกนี้ก็น่าจะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งครับหรือว่าจะเจ้าเดียวกันผมก็ไม่ทราบนะครับ ดูใบแล้วก็น่าจะเป็น ถ้าไม่โอฉีก็จะเป็นมูซันคิงนะครับ ดูครับเขาเดินท่อนี้เขาคือเขาปล่อยลอยนะครับ แต่ว่าการทำหญ้าก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเจ้าของสวนเขาจะรู้นะครับแนวท่อวางอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> กวนชันนะครับ โน่แล้วครับขึ้นไปโน่เลย เก็บภาพมาฝากนะครับ ระบบน้ำนี้พูดถึง การทำเกษตรนี่สำคัญนะครับถ้าเราไม่มีระบบน้ำโอกาสที่เราจะแพ้ก็เยอะนะครับเนื่องด้วยว่า ถ้าเขาแล้งก็แล้งมากนะครับ แล้งร้อนแห้งนะครับ อาจเป็นสาเหตุให้ต้นทุเรียนต้องตายได้นะครับ ถ้าเราไม่มีการวางระบบน้ำ คุณผู้ชมถ้าไปดูสวนผมนะครับ สวนผมไม่ได้ครึ่งหนึ่งนะครับของแปลงนี้นะครับความชัน เขาลูกโตๆเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมเกษตรแดนใต้ก็ ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คิดสิ่งใดสมดังตั้งใจปรารถนา การงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองกันทุก ๆ ท่านนะครับ ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมบ้างนะครับ วันนี้ก็คือว่า นำมาฝากกันเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ ทุกคนสวัสดีครับ